ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาที่1และ2ของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายตกล่างที่ชานชาขบวนรถ ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่ 31 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
31จาก
และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป
ขลับรถนะครับช่างลงอยู่ใต้ท้องรถ
การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
<laughs>